คือสามารถเส้นนี้มันมีความใหญ่พอที่จะปรุง มันไม่ใช่มีแค่ 100 ไร่ที่คน
สวัสดีจ้าสวัสดี FC ช่อง
มารวม
Kaewta Family ทุกท่านนะคะ
ของมันมีตามธรรมชาติ
วันนี้แม่ต้อยมานำเสนอ
ส่วนที่เหลือ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก
วัด
ปรับปรุงรักษา
บ้านเปือยปราสาท
เพิ่มคุณภาพเข้าไปจบแล้ว
มี
บะไม่มีที่ไหนดี
พระ
แต่ที่แน่ๆคือเฮ็ดตะลุ่ม
เท่านี้สุรินทร์ไม่มีที่ไหนดีเท่านี้
เฮ็ดน่ะขึ้นมือ
ลุงโตแบงที่เขาเด้อเครื่องนึงเด้อ เบาแล้วตกลงเลยเด้อ
พูดจะฟ้องก็ยืด
ของโตยางเง่าตีหนาเง่าตี เง่า พอกิโลครึ่งบอกพอกิโลบอก700-800
ในมา
700-800เฮาคนละ400เนาะ
บ้าน แม่ต้อย
ตัวเสียวหน้าเสียวหน้าเสียวดอกแรกเลย
ตำบลบะอำเภอท่าตูมบ้านโคกสะอาดนะคะ
เดี๋ยวเสียวมันมาอยู่
จะมาจัดแหล่งท่องเที่ยว
โตกับไปแบ่งเอาหน้าตั้งในโตกับมีปลูกตั้งใน
ในเชิงอนุรักษ์ค่ะท่านสสกนิกาท่าน
บ่
สายหน้าตบตุ่มน้องแจ๋มาอยู่ปู
ได้ขายแลกกัน เขาบ่มีเงินมันก็ต้องแลกแม่นบ่
คือพอดีผมคุยกับร่องว่าก็ไม่หมันลองแค่มาขึ้นฟังบ่อีก
ถึกแล้ว ถึกแล้ว
ยาง ได้คือยางเลยว่ะ
แต่ว่าก็
แล้วห้วยนี่เย็นน้ำไหล
ต้อง สูงก็นิดนึง
รอบๆหลัง
ตัวนี้ตามสายไม่ยาก เราก็หางบประมาณที่จะมาทำให้มันเป็นตลิ่งไปเลย
นี่ปราสาทเก่าใช่ไหม
จ้ะ
เราจะจำลองเชียงใหม่ลงมา เดี๋ยวเด้อ เราจะจำลองเชียงใหม่มาของเราแพ้เชียงใหม่อย่างเดียวก็คือเราไม่มี แต่เรามีวัฒนธรรม เชียงใหม่ไม่ใช่เมืองช้าง เป็นแต่มันไม่ได้มีหมู่บ้านช้างเลี้ยงแบบนี้ ที่เขามาเนี่ยคนที่จะมาเนี่ย ว่าเด็กหน่อยบางทีก็ไปเบิ่งเตะฟุตบอลไปเบิ่งการอ่านนายกเตะไป มันไป แต่วัฒนธรรมวิถีที่เขาทำได้เยอะที่สุดคือพวกฝรั่งมาอยู่ พวกฝรั่งมาอยู่เด็กตัวอยู่โพธิสันมายัง อยู่ตรงเหมือนเลยเดียว โพธิสันโรงแรมโพธิสันอยู่เชียงใหม่เชียงแสนนะมันเคยไป เอาไปตั้งอีกหนึ่งลูกสาวเอา เรียนกันโรงแรม เขาเลยโง่ เอาว่าที่เห็นโรงแรมให้ลูกสาวอยู่สุรินทร์ จาก6-70 ห้อง แม่อย่าทำเลยทำแบบนั้นทำตรงไหนก็มีเมือง ทำสิ่งที่มันไม่มีได้ไหม แม่มันแพงไม่ต้องทำเยอะแม่ นั่นหมายความว่าหนึ่ง การที่มันฉลาดขึ้นถึงมาจำอยู่แล้ว มีการศึกษา สองไม่ใช่คนยากคนจนที่ไม่มีทำงาน คนที่สามารถคอยได้หมายความว่าเห็น อย่างน้อยดินเราก็มีแล้วเราไม่ต้องไปซื้อ อากาศก็มีวัฒนธรรมเราก็มีฟรี ฉะนั้นตอนนี้เรามาปรับปรุงใหม่ ส่วนคนที่มามันจะเป็นต้นไม้ ชาวการท่องเที่ยว
ผมลืมก็แบบ
การท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ พี่นั่งอยู่ตรงนี้พี่ยังเจ้า
รุ่น
พี่รุ่นสมยศพี่รุ่นนี่มันก็หน้าสินี้ เห็นบ่ อายุเท่าไหร่แล้ว
50ครับ
ส่วนเบิ่งแล้วเจ้าสิทำอะไร
สร้างโซ่บอกเพื่อนนะสร้างโซ่
ประมาณนาทีคนนี้
สร้างหลายแห้ง
ไม่คนนี้พอจะเป็นต้นให้ขึ้นได้ ของเขาสั่งห้าก๋วยเตี๋ยวเขามา ตามเบิงเซียวน่ะหน้าแรกบอสนั่นแหละท่านอาจารย์ ก็จะมาผูกเป็นหมู่กัน ทีนี้เราทำบ้านบนต้นไม้ เราไม่ธรรมดานั้นเราต้องทำบนต้นไม้ ที่กองขึ้นไปตีขึ้นบันไดปีนถึงคนขึ้นไปนอนตีตั้งแต่เรียนสร้างตี คนอยู่ข้างบนเหมือนลิง
เดี๋ยวเห็นเหมือน
ที่นี่ดีคือตรงไหน โตไปเบิ้งใน ศูนย์สร้างศูนย์คนโตมีต้นไม้แบบนี้บ่ มีบ่
บ่มี
บ่มีแถมตัดตินพร้อม อยู่นั่นน่ะมันต้องเอาต้นก้ามปูไปลง
ต้นไม้ที่ปลูกให้สร้างก็ยัง
แม่นบ่ยาย
บ่มี
ต้องเอาต้นก้ามปูไปลง สัก20-30 ต้นให้มันล่ม แล้วก็เอาเหล็กกั้นหัวช้างช้างสี
เริ่มสร้างก็สั่งคือเรา ให้มันโตก่อนให้มันโตก่อนเนาะ
แม่นบ่ ถึงโตได้มันก็จะเอาหน้าแท่ง
ก็ยังที่เรา
เขาต้องกั้นมองไม่ถึงแม่นบ่ ต้องล้อมเลยล้อมแล้วก็ต้องทำเป็นไอ้เหมือนพะเนียดช้างอย่าทำเป็นแบบนี้ออกแบบเหมือนพะเนียดช้างให้ช้างมันเอื้อมไม่ถึง ต้องคิดอย่างนั้นแต่ที่นี่ ต้องมอง
เขาบอกต้องพู
ที่นี่ไม่ต้องปลูกที่ไม่ต้องซื้อ ถ้าไม่มีอะไรแลกเอา ปัญญาดอก ที่มีเป็นแลกเอามันได้ไปซี่เอา
แบบเป็นเสี่ยว
แต่ก็เที่ยว
เราผู้ใดมีกันก็ต้องหลายแบ่งแน่ แบ่งไว้ที่นี้อย่าเสียดาย อาจจะไล่ละแสนไล่อะไรก็ให้ไป ถามว่าทำมาอาชีพฉันไม่ใช่อาชีพมาทำพวกนี้ แต่ถามว่าทำในบั้นปลายชีวิตสิ่งที่ยังไม่ทำคือ หนึ่งตาก็ทำมาหากิน ในสิ่งที่ตัวเองมีอย่าดิ้นรนไปเป็นลูกจ้างเขา
สวัสดีจ้าสวัสดี FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ FC จะถามว่าทำไมไม่ได้ไลฟ์ วันนี้ก็ไปธุระหลายอย่างค่ะ พี่นพก็ไม่สบายพี่นพก็ถ่ายท้องนั่นกิน ดินหรือเปล่าไม่รู้ถ่ายท้องเหมือนเขาอีกแล้วจากพี่นพน้องแก้วตามาพี่นพ แก้วตาจะเล่นอะไร แก้วตาเล่นอะไรคะหนูจะเล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรนี่อุ้ยไปถึงเอียงมานี่ เล่นอะไรเล่นอะไร แม่เพชรแม่ฉายพ่อดอยอยู่นู่นพี่ฟุกก็อยู่นู่น มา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  นี่ขอนใครขอนใคร นี่ของใคร ขอนไม้ใครนี่ ขอนไม้ใคร ใครจะขึ้นให้แม่ต้อยขึ้นเหรอ ขึ้นใช่ไหม จะขึ้นหรือจะให้แม่ขึ้นนี่แม่ขึ้นแล้วเด้อ ขึ้นไหม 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 โอ้โห โอ้ ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นวะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นวะ ทำไมตาปรือๆแท้ อยากไปหาแม่เหรอ ปะปะ ปะปะปะ มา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  มาเร็วมาเร็ว มามา แก้ว มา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  แก้วมา มามามาเร็ว มามามา นี่ มาช่วยพี่ป้อม ขุดดินเอาขอนไม้ลงให้หนูเล่นเร็ว
นี่มาช่วยพี่ทีมแล้ว มานี่มานี่ มานี่มานี่
เนี่ยขอนไม้อันใหญ่ขอบคุณ ท่านผอ.และคณะครู กรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกระโพราชวิทยาคมด้วยครับ
วิทยาคาร
วิทยาคารหมอ
คารหรือคุมวะ
โรงเรียนกระโพตำบลกระโพนะคะ ไปขอท่านผอ.ว่าขอขอนไม้มาให้น้องแก้วตาขึ้นหน่อย
หนูอยากเล่นไหม โอ้ยคมเฮ้ย ที่กำลัง
ท่านก็ใจดีให้มาค่ะ
ว่าไม่ได้เลยคือจริงๆโอ้ คิดได้รู้จะมานอน
แม่ต้อยก็จ้างรถเขาไปขนมา รถยกเอามาไม่ได้ ต้องใช้รถยก
5 ตัน แต่ไม้ไม่ถึงหรอกเฮ้ยแม่เล่นอะไรนะแม่เล่นอะไร
โอ้
เฮ้ย มัน ไข่ไม่ไข่นอนกินแล้วทิ้งอย่างนี้เนาะ
ไม่รู้
ตาลุนแล่แน่เลยนี่
อย่างนี้แหละ
สาวมาเร็วโพด
ไม่รู้จะเก็บจากเมียนจะสิแล้ว แม่ถือขาเหรอติ
บอบัทีเนาะ เดี๋ยวไปนอน เมื่ออาการกล้วย7,000อีกเด้อ